ประเภทของไม้อัด ไม้ปาร์ติเกิล หรือในบางประเทศเรียกว่าชิปบอร์ด มีกระบวนการผลิตโดยการนำเศษชิ้นไม้ หรือแม้แต่ขี้เลื่อยมาประสานกันโดยสารเคมี และนำมาทำการบดอัดด้วยความดันสูง เนื้อไม้จะเหนียวแต่ไม่แน่น มีความเหนียวที่ได้จากเส้นใยที่ประสานกัน แต่เนื้อไม้ก็จะฟู หยาบ ไม่แน่น ในเนื้อไม้จะมีโพรงอากาศเล็กๆ เป็นจำนวนมาก ไม้ เอ็ม ดี เอฟ หรือไม้อัดความหนาแน่นปานกลาง ผลิตโดยการนำชิ้นไม้มาสับและบดจนละเอียด มาผสมกับกาวชนิดพิเศษ แล้วผ่านกระบวนการอัดเป็นแผ่นด้วยเครื่องอัดคุณภาพสูง ไม้ที่นำมาใช้นั้นอาจจะเป็นไม้ยูคาลิปตัส ไม้ยางพารา หรือไม้ชนิดอื่นขึ้นอยู่กับผู้ผลิต ผิวไม้ที่ได้มีความเรียบเนียน เนื้อแน่นไม่มีรูพรุน นิยมปิดผิวด้วยเมลามีน วีเนียร์ หรือแผ่น High Pressure Laminate ไม้ เอช ดี เอฟ หรือไม้อัดความหนาแน่นสูง ผลิตโดยการนำชิ้นไม้มาสับและบดจนละเอียด แล้วอัดประสานด้วยกาวชนิดพิเศษที่มีประสิทธิภาพในการทนความชื้นได้สูง ไม้ เอช ดี เอฟ นั้นมีการเพิ่มเนื้อไม้ทำให้แผ่นบอร์ดเนื้อแน่นมากขึ้น ส่งผลให้มีความแข็งแรงสูง เหมาะกับงานที่ต้องใช้รับแรง หรือทนแรงกระแทกได้ นิยมปิดผิวด้วยวีเนียร์หรือแผ่น High Pressure Laminate ไม้ เอช เอ็ม อาร์ เป็นไม้อัดที่พัฒนาขึ้นจากไม้อัด เอ็ม ดี เอฟ เป็นไม้อัดทนความชื้น ผลิตโดยการนำชิ้นไม้มาสับและบดจนละเอียด แล้วอัดประสานด้วยกาวชนิดพิเศษที่มีคุณสมบัติทนความชื้น ทำให้สามารถใช้งานในบริเวณที่มีความชื้นสูงได้ แต่ไม่แนะนำให้ใช้ในบริเวณที่แช่น้ำหรือโดนน้ำโดยตรง ไม้มีสีเขียว เนื่องจากผสมสีเขียวไว้ในเนื้อไม้ เพื่อให้แยกออกจากไม้ เอ็ม ดี เอฟ และ เอช ดี เอฟ ได้ง่าย นิยมนำไป ซี เอ็น ซี ทำสี หรือปิดผิวด้วยเมลามีน วีเนียร์ หรือแผ่น High Pressure Laminate ไม้อัดยาง เกิดจากการเอาท่อนซุงฝานให้ได้แผ่นไม้เป็นแผ่นบางๆ แล้วนำมาอัดติดกัน โดยใช้กาวเป็นตัวประสาน โดยการประสานของไม้อัดนั้น จะจัดวางไม้บางแต่ละแผ่น ให้แนวเสี้ยนขวางตั้งฉากกัน เป็นการเพิ่มความแข็งแรง และลดการขยายตัวในระนาบแผ่นไม้ให้น้อยที่สุด จากนั้นนำไปผ่านการอัดด้วยความร้อน เพื่อทำให้ไม้อัดเป็นเนื้อเดียวกัน ซึ่งจากกระบวนการนี้จะทำให้แผ่นไม้อัดมีความหนาแน่นสูง กระบวนการผลิตไม้อัดที่ผ่านการอัดด้วยความร้อนและแรงดันนั้น นอกจากจะทำให้ความหนาแน่นของเนื้อไม้สูงกว่าไม้จริงเป็นอย่างมากแล้ว ลวดลายบนผิวหน้าที่เป็นแผ่นใหญ่และต่อเนื่องของวีเนียร์ยังให้ความสวยงามอีกด้วย ลวดลายของไม้ขึ้นอยู่กับแผ่นวีเนียร์ที่นำมาปิดทับที่ผิว เช่น ไม้สัก บีช แอช ไม้อัด โอ เอส บี คือการนำชิ้นไม้ที่แบนบางและยาว วางสลับเสี้ยนขวางตั้งฉากกันอย่างน้อย สาม ชั้น จากนั้นใช้กาวชนิดพิเศษและเรซินเป็นส่วนผสม ผ่านกระบวนการอัดด้วยความร้อนและแรงดันสูง